ก็ตัด สวัสดีค่ะมื้อนี้เด้อค่ะสิพามาสวนดอกไม้เด้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นธุรกิจอีกอันนึงเนาะค่ะที่กำลังฮิตอยู่ในบ้านของตุ๊ต๊ะเองนะคะ ยายนุชเก็บไปส่งอยู่ไสจ้ะ
ปล่อยจ้า
นี่เด้อค่ะ ก็สิมีดอกหลายขนาดดอกละบาทได้อยู่บ่จ้ะยายนุช ได้บ่
ส่วนมากมันใส่เนาะสอง
สองดอกบาทหนึ่ง
ดอก
ดอกใหญ่ๆก็บาทหนึ่งบ่จ้ะ
ได้อยู่แต่บนอัน
<coughs> นี่ค่ะ อันโดนบ่จ้ะยายนุชปลูกนะ
เดือนกว่าจ้ะ
นี่ค่ะเดี๋ยว
เดือนนึงนี่ละ
เดือนหนึ่งโอเคเนาะ ใส่ต้นทุนหลายบ่จ้า
แรกๆก็อัน
ประมาณเท่าไหร่จ้ะยายนุชลงทุนน่ะ
แรกๆก็10,000นี่ละ
เบิด
ซื้อหลายอย่างนะ
จ้า ธุรกิจดอกไม้กำลังมาแรงเนาะค่ะดอกนี้แล้วแต่ขนาดเด้อค่ะพี่น้องจ้า ใช้เวลา1 เดือนค่ะแต่ว่าเป็นดอกดีดีเลยค่ะ เดี๋ยว เพิ่นกำลังตัดเนาะค่ะ งาม พวกนี้เลี้ยวไปจ้ะพี่น่ะอุ้ยหุยอยู่ โอ้ยเยอะมากนะคะถ้าดูจากทางนี้นะคะเราต้องเอาที่สวยๆนะคะ นี่ค่ะ บ่งามจังไหน บ่เน้นต้นเนาะยายนุชเน้นดอกพุ่นเนาะ นี่ค่ะพี่น้องจ้ะ ใช้เวลาเดือนนึงเนาะค่ะในการปลูกที่ได้เก็บผลผลิตเนาะค่ะ ลงทุน10,000 บาท ก็ดีอยู่ค่ะคันเฮาอยู่บ้านก็เป็นอาชีพเสริม เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็เก็บดอกไม้ค่ะ
ละ
ก็สิมีปุ๋ยเร่งดอก
800ก็สิไป เก็บ800อยู่
เร่งดอกเร่งใบด้วยค่ะเพิ่นกำลังตัดเดี๋ยวสิพาเบิ่งตอนเพิ่นตัดด้วยค่ะเพิ่นตัด ปานสาวดอยเพิ่นเด้เพิ่นเฮ็ดนะ
ดอกงามมากเลย
งามอยู่ยายนุชดอกอะไร นี่บ่สองดอกนะถ้ามันบ่ใจยายนุช
เลือกอะไรอ่ะ ดอกอันละบาทบ่มีแล้ว
โอ้ต้นใหญ่อีหลีบ่บาทหนึงนะยายนุช หลายอยู่ค่ะ เพิ่นปลูกซ่าไปนิดนึงมันก็เลยต้นบ่ใหญ่ค่ะแต่ว่าดอกนี้อลังการ ไม่เน้นต้นนะคะเน้นดอก ค่ะมีแต่ดอกงามๆอู้แต่ว่าดอกดกดีเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นใส่แบบระบบน้ำหยดด้วยค่ะนี่ จะหยดบ่หยดละ จืนจนฮอดตะคองนะคะ แล้วก็เอาไปแพกบัวใจยายนุ่น
จ้า
เป็นเบอร์
แล้วก็ไปคัดขนาดอีกเที่ยวนึงค่ะ
เป็นเบอร์ไป
งามตรงนั้นแสดงว่าดินตรงนั้นงามก็ทางนี้
อืมแม่น
โอ
คัดเหมือน้ ไข่ไก่แหละ
ไข่ไก่กับไข่เป็ดกับไข่นกกระทาได้จ้ะตอนนี้
ออกไปเบิดแล้วไข่ไก่ไข่เป็ด ไม่ได้บำรุงนะ
แต่ว่างามอยู่เด้ยายนุ่นหลายอยู่ คุ้มอยู่ค่ะนี่ค่ะถ้าได้หมื่นดอกค่ะได้รอบละ20,000เขาก็คุ้มค่าค่ะ
เข้า
นี่ค่ะธุรกิจใหม่นะคะผู้ใดสนใจก็ปลูกได้ ยายนุชเบี้ยมันแพงป่ะจ้ะ
เบี้ยละบาท50จ้ะ
เบี้ยละบาท50ได้ค่ะพี่น้องจ๋าผู้ใดสนใจก็หามาปลูกเบิ้งค่ะ ธุรกิจเดียวกันกับอันแตงโมที่หนูเอาลงตอนนั้นเด้อค่ะ อ่านคนเบิ้งดีคือกันนะ ไม่ได้ลงคลิปบ่มีคลิปลงพอดีแล้วมื้อนี้มาแล้วก็มาถ่ายนะคะ ว่าเราจะไปกลปู
กดปูเด้ถ้าพูดถึงกดนะ
แต่ดอกงามๆด้วยจ้ะ นี่มันตัดไปแล้วพูดนะคะเลี้ยงอุยหุย ไปไม่ได้ว่ามันน้ำไหล อุ้ยดอกเยอะมากนะคะ
เรียนของ ไม่ได้นั่นพูดถึง
แล้วว่าสิได้เป็นปอยมันติ
พี่นุชนะบ่โอ้พี่เมียวนะ
ปอยเนี่ยเหรอ
อันนี้ก็งามอยู่เด้นุชดอกมันหนาวแล้วเนาะอากาศหนาวก็ผลผลิตก็ดีเด้อค่ะ
ของเรา
ผลผลิตดีมากเลยค่ะบ่ได้ดูแลก็ง่ายเด้อจ้า
ช่วงหน้าฝนทำ ไม่ต้องรดน้ำเยอะ
หน้าฝนดีนะคะหน้าหนาวก็ลดเยอะจากหน่อยเพราะว่ามันแรง เพิ่นก็มีระบบน้ำที่ดีด้วยค่ะ
เป็นแห้งค่ะ
<coughs> ลงทุน10,000ค่ะทั้งซื้อต้นทั้งใส่ปุ๋ยทั้งเอียงเนาะค่ะพี่น้องจ๋าดอกละบาทแล้วก็2 บาทดอกหนึ่งเนาะค่ะแล้วแต่ปริมาณของดอกไม้ค่ะ แล้วแต่ขนาด
ลงแค่2,500
อันนี้2,500ต้นใช่ไหมคะ อันนี้
2,500
2,500ต้นนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะ สำหรับอาชีพเสริมดีๆด้วยค่ะปลูกง่ายขายคล่องรวยๆค่ะ นี่มันเก็บแล้วเด้อค่ะ
ค่ะ